นี้มาพบกับรถตู้สายชิลคันนี้บ้างนะครับ เป็นนิสสันเออร์แวนครับ ไม่ได้แจ้งรายละเอียดอะไรไปมากกว่า ป้ายฟ้า เกียร์ออโต้นะครับ สภาพดีเลยขาวสะอาด นะครับ มีสเกิร์ตหน้าสเกิร์ตหลังนะ ก็เรียกว่าใส่ชุดแต่งนะครับ เขาบอกว่าเป็นรถบ้านผมสงสัยนิดเดียวมันเกียร์ออโต้นะ แล้วก็ไม่ได้ชี้แจงอะไร แต่ภาพรวมที่เหลือดูดีหมดเลยนะครับ ดูดีหมดเลย นิสสันเออร์แวนคันนี้ 130,000 บาทนะครับ 130,000 บาท ป้ายฟ้าสีขาวสะอาดมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไฟท้ายขาวแดงนี่น่าจะเป็นไฟท้ายแต่งนะ ไม่มั่นใจนะฮะ แต่สภาพดีครับท่านใดสนใจนี่ก็ติดต่อไปได้นะ ผมติดอย่างเดียวไอ้คำว่าเกียร์ออโต้เนี่ย คือ รถตู้รุ่นนี้มีเกียร์ออโต้ด้วยเหรอ ทรงเกียร์หัวเกียร์นี่จะ ไอ้พวกลง 1J เอาหรือเปล่า นะ ก็ลองสอบถามดูนะครับ แต่ถ้าภาพภายนอกโดยรวมนี่ดูดีเลยแหละ ดูเรียบร้อยดีกว่า ดูเรียบร้อยกับราคา 130,000 บาทเนี่ยนะคันนี้น่าจะเป็นปีประมาณ 2,000 ต้นๆอ่ะ 2,200 2,300 คิดว่านะครับนะ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้กันแล้วกันนะครับ สภาพดูดีต้องไปถามรายละเอียดเอานะ ขอให้โชคดี